ำนาจนะครับตอนนี้
อะไรนะ
เป็นหัวหน้าห้อง ผมไม่มีแรงแต่ผมมีอำนาจค่ะ
แหม ทีได้ตำแหน่งนี่ แม่
อย่างนี้แหละครับ
แม่
ทำเป็นพวก ไม่
ตำแหน่งตำแหน่งไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เพลงเจมส์คือ
คือเปราะบางครับ
แปลว่าเสียงดังใช่ไหมเมื่อกี้
โอ้
อะไรครับ
ตกใจนิดนึงแปลว่าเสียงดังใช่ไหม
ปากโดด
มันเหมาะใช่ไหมเหมาะกับผม
คะเขาบอกเสียงดังไปนะเออลดวอลลุ่มนิดนึง
หมอบาใช่
ผมเป็นคนที่เปราะบาง
ปีที่แล้วไม่ใช้เพลงนี้สอนทุกคลาสเลยบอกมา
เออเปราะบาง
ช่วงนั้นอิน มีอยู่เพลงเดียวเปิดอยู่อย่างนั้นนะ
เอาแต่ เข้ากระดูกดำไปเลย
เธอเป็นของเขา
ยัง
ไม่ใช่ครับคนละเพลง
ยังสิยังสิ ไหวไหมเต๋าเอ้ย
โอ้ยนี้หายใจไม่ค่อยออกนะครับเนี่ย
โอเคไหมลูก
สาวมันแรงเยอะจริงๆ
สบายนะ
เต๋า
มันเป็น
กอดซะตัวลอยเชียว
พี่ที่เสียสละ
อุ้ยพี่เต๋า
ใช่มันอะไรแบบโปรเทคน้องทุกอย่าง แต่โปรเทครุนแรงมาก
รุนแรงรุนแรง ค่อยๆไม่ต้องรีบลูกค่อยๆค่อยๆบิ้ว
หนทาง ยังดูเหมือนเดิม
โปรเจกต์เสียงด้วยนะเจมส์
มีแสงไฟมีผู
นึกถึง้เมื่อวานด้วยเอามาผสมกับวันนี้
คนรอบกาย จากคนร้อยพันที่ยืนใกล้กัน กลับรู้สึกว่าไกลแสนไกล
อย่าลืมเน้นคำ
ไกลมันหายไป จากหัวใจ ของเรา โอ้ โอ้ ทำไมแค่ลมเพียงแผ่วเบายังทำให้เหน็บ
ดี
หนาวแค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายังทำให้มี
ดี
น้ำตา ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน อ่อนแอ จนเกินจะเข้าใจครั้งหนึ่ง
ตรงคำไหนที่เราใช้เยอะเน้น
ที่เคยสัมผัส
เน้นแรงมันออกมา เน้น move มันออกมา